ขณะที่เข้าใจถูกต้อง ขณะนั้นไม่ใช่เรานะคะ แต่เป็นเจตสิก ซึ่งพระผู้มีพระภาคทรงใช้คำว่าปัญญาเจตสิก ไม่ใช่ใครเลยค่ะ ปัญญาเกิดแล้วก็ดับ ถ้ามีปัญญาทั้งวันก็คงดีนะคะ แต่พอปัญญาดับแล้วอะไรเกิดตามการสั่งสมอีก เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าใจธรรมะ เห็นธรรมะ รู้ว่าเป็นธรรมะ เมื่อสภาพธรรมะใดเกิดขึ้น แต่ถ้าสภาพธรรมะนั้นยังไม่เกิดเนี่ยจะรู้ได้ไหม คนที่กำลังนอนหลับสนิทตื่นขึ้นมาจะรู้ได้ไหมคะว่าอะไรจะเกิดจะคิดอะไร จะรู้ต่อเมื่อสิ่งนั้นเกิดแล้ว เพราะฉะนั้นการที่สิ่งหนึ่งสิ่งใดเกิดแล้วเนี่ยนะคะ ผู้ที่เข้าใจถูกต้องตามความเป็นจริงก็รู้ว่าตามปัจจัยค่ะ ใครจะทำอะไรได้ อย่างที่คิดเรื่องไม่ดีบ่อยๆใช่ไหมคะ คิดแล้วอ่ะเกิดแล้วจะไปเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เกิดแล้วได้ยังไง ในเมื่อสิ่งนั้นถูกปรุงแต่งเป็นอสังขตะเกิดแล้วปรากฏแล้วดับไป ดับไปเลย แต่ว่าเพราะความเป็นเราเนี่ยค่ะ ก็ยังห่วงใยนะคะ ก็ยังยึดถือสภาพธรรมะว่าเป็นตัวตน เพราะฉะนั้นหัวใจของพระพุทธศาสนา สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเข้าถึงความเป็นอนัตตา ให้เข้าใจจริงๆค่ะ ว่าไม่มีใครสามารถจะดลบันดาลได้ ไม่ว่าแต่ละขณะจิตที่เกิดนี่นะคะ เป็นอย่างนี้เพราะมีปัจจัยที่จะเป็นอย่างนี้ไม่เป็นอย่างอื่น เมื่อไหร่ เมื่อปรุงแต่งแล้วเกิดจึงรู้ แต่ถ้ายังไม่เกิดก็ไม่รู้ เหมือนอย่างเมื่อวานนี้นะคะ ที่บอกว่าเรา ไม่ได้เป็นเจ้าของสภาพธรรมะเลย สภาพธรรมะเป็นธรรมะไม่มีใครเป็นเจ้าของ จิตยังไม่เกิดจะเป็นเจ้าของจิตได้ไหม ค่ะ จิตดับไปแล้วยังจะตามไปเป็นเจ้าของจิตที่ดับได้ไหม ก็ไม่ได้ แต่เมื่อสภาพธรรมะใดเกิดแล้วไม่รู้นะคะ จึงเข้าใจว่าเป็นเราหรือว่าเป็นของเรา แต่ต้องเมื่อเกิดขึ้น ไม่ใช่เมื่อยังไม่เกิด